สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้จะมาทำแกงคั่วหมูหน่อไม้ดอง เครื่องแกงตำเองเป็นเมนูใต้แบบง่ายๆเลยนะคะ ที่เตรียมไว้แล้วก็จะมีหน่อไม้ดอง แล้วก็มีหมูติดมัน มีเครื่องแกงใต้ แล้วก็มีมะนาว อันนี้ก็จะเป็นกะทิสด มีทั้งหัวกะทิแล้วก็หางกะทิ อันนี้ซื้อมาก็ชุดหนึ่งก็25 บาท ทีนี้ก็นำหางกะทิใส่หม้อลงตั้งไฟได้เลย ใช้เป็นหางกะทิลงไปเคี่ยวนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิแตกมันเยอะเกินไป ให้พอกะทิเดือด ทีนี้ก็ใส่เครื่องแกง คนให้เครื่องแกงละลายดีนะคะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปคั่วกับเครื่องแกงได้เลย เพื่อให้หน่อไม้เขาออกรสเปรี้ยว เมื่อเคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปผัดให้เข้ากันเลย เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยผงชูรส และก็รสดี ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย เพิ่มความเปรี้ยวลงไปอีกหน่อยด้วยน้ำมะนาว เคี่ยวไปสักครู่ ทีนี้ก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปได้เลย ทีนี้ก็ชิมดูให้ได้รสชาติที่ชอบ เติมน้ำตาลนิดน้ำปลาหน่อย เมื่อได้ที่ชอบแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ แกงคั่วหมูหน่อไม้ดองเมนูง่ายๆสไตล์เราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ